นี่จ้ะ ทุบลูกออก เหลืองงามงามบ่หู <laughs> เหลืองอุ้ยอยู่ยายจะพาซิมเนาะเพื่อนๆ เอาที่นี่เพื่อนๆหน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อดีดีพวกไง นี่จ้ะ มักยายก็เลยซื้อมา นี่จ้ะ เอา ลูกเอาถุงยาง เพื่อนๆมันน้อยแน่นในเนาะเพื่อนๆ หน่วยน้อยไง นี่จ้ะ ขอให้เพื่อนๆนั่ง ทราบไหมต้องปวดขา เพื่อนๆมันน้อยแน่นในเนาะเพื่อนๆหน่วยน้อย เพื่อนๆมันน้อยแน่นในเนาะเพื่อนๆหน่วยน้อย ทุบ ลูกออก เหลืองงามงามบ่หูแต่ว่าเนื้องามงาม เนื้องามเลย ของมัก ลูกง่ายง่าย ว่าพันธุ์อีหยังเนาะขนมพันธุ์หยัง ยายไปลืมถามแม่ค่ะ เอาที่นี่เพื่อนๆหน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อดีดีพวกจะเอา นี่เนาะจ้ะเอาน้ำมัน พืชลูบมีดแล้วก็มาพาเนาะจ้ะเพื่อนๆอย่างมันหลาย นี่จ้ะเสร็จแล้วแล้ว เสร็จยางออกแล้วเราก็จะมาพาเนาะกระต้มเลยเนาะเพื่อนๆเอาเม็ดเดี๋ยวยายจะเอาเม็ดมันต้มกิน <laughs> ต้มเม็ดมันกิน เวลาผ่าเสร็จแล้ว ยายก็จะเอาอันนี้ลูบน้ำมัน ใส่กับถุงยางลูบเนาะจ้ะเพื่อนๆ ทุบลูบออก เหลืองงามๆ บ่ฮู้ แซ่บ แต่ว่าเนื้องามงาม เนื้องามเลย เป็นขนุนเนื้อมั้งเนาะเพื่อนๆ จ้ะ ในหน่อยหนึ่ง เม็ดมันบ่พันธุ์อีหยังเนาะ ขนุนพันธุ์หยัง ยายไปลืมถามแม่ค้า เอาที่นี่เพื่อนๆ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อดีดี พวกเหลืองดีดี หน่วยนิดหน่อยหนึ่ง หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้องาม เหลืองอุ้ยอยู่ จะเอา นี่เนาะจ้ะ เอาน้ำมันพืชลูบมีดแล้วก็มาผ่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ ยางมันหลาย นี่จ้ะ เสร็จแล้วแล้ว เช็ดยางออกแล้ว เฮาก็จะมาผ่าเนาะ ที่นี่เพื่อนๆ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อดีดี พวกพาเพื่อนๆ มากินขนุนกันมื้อนี้จ้ะ ผ่าขนุนสุก ของมัก ลูกใหญ่ๆ นี่จ้ะ เนื้อดีดี ได้กินขนุนพันธุ์หยังมื้อเช้านี่ ยายซื้อมา 80 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ต้มได้เนาะเพื่อนๆ เอาเม็ด เดี๋ยวยายจะเอาเม็ดมันต้มกิน <laughs> ต้มเม็ดมันกิน เวลาผ่าเสร็จแล้ว ยายก็จะเอาอันนี้ลูบน้ำมัน ใส่กับถุงยางลูบเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็ต้มได้เนาะเพื่อนๆ เอาเม็ด เดี๋ยวยายจะเอาเม็ดมันต้มกิน <laughs> ต้มเม็ดมันกิน ไง นี่จ้ะ นั่งกินขนุนต่อ <laughs> มักยายก็เลยซื้อมา นี่จ้ะ เอาลูบ เอาถุงยาง เป็นขนุนเนื้อมั้งเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ในหน่อยหนึ่ง เม็ดมันเอาที่นี่เพื่อนๆ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อดีดีพวก เพิ่นเอิ้นว่าน้อยแน่นในเนาะเพื่อนๆ หน่วยน้อยๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่จ้ะ ยายได้ขนุนมา ยายก็จะมาผ่าขนุนนะจ๊ะ ก่อนผ่ายายคิวนิ้วกะ <laughs> เหลืองอุ้ยอยู่ ยายจะพาซิมเนาะเพื่อนๆ หอม ต้องใช้ขนุนเนื้อเพื่อนๆ เนี่ย จุ่ม จุ่มเนี่ย เอาที่นี่เพื่อนๆ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อดีดีพวกนั้น เวลาผ่าเสร็จแล้ว ยายก็จะเอาอันนี้ลูบน้ำมัน ใส่กับถุงยางลูบเนาะจ้ะเพื่อนๆ นั่งกินขนุนต่อ <laughs> ที่นี่เพื่อนๆ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อดีดีพวกจะเอา นี่เนาะจ้ะ เอาน้ำมันพืชลูบมีดแล้วก็มาผ่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่จ้ะ ยายได้ขนุนมา ยายก็จะมาผ่าขนุนเนาะจ้ะ ก่อนผ่ายายคิวนิ้วกะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่จ้ะ ยายได้ขนุนมา ยายก็จะมาผ่าขนุนเนาะจ้ะ ก่อนผ่ายายคิวนิ้วกะนั่งกินขนุนต่อ <laughs> เพิ่นเอิ้นว่าน้อยแน่นในเนาะเพื่อนๆ หน่วยน้อยๆ นั่งกินขนุนต่อ <laughs> นี่จ้ะ เนื้อดีดี ได้ชิม แซ่บ หอม ต้องใช้ขนุนเนื้อเพื่อนๆ เนี่ย จุ่ม จุ่มใหญ่ๆ นี่จ้ะ ทุบลูกออก เหลืองงามงามบ่ฮู้ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่จ้ะ ยายได้ขนุนมา ยายก็จะมาผ่าขนุนนะจ๊ะ ก่อนผ่ายายคิ้วนิ้วกะนะ แบบ เพื่อนๆ กิน เนื้องามงามเพื่อนๆ นี่จ้ะ เนื้องามงาม ผ่าเสร็จแล้ว ยายก็จะเอาน้ำมันชุบถุงยางเนาะจ้ะ ชุบถุงยางมาเช็ด มาเช็ดยางมันออกจ้ะเพื่อนๆ เวลาผ่าเสร็จแล้ว